เหรียญบาทพญาครุฑรัชกาลที่ 9 ปี 2517 ทำไมหนอ ใครๆเขาถึงว่าเหรียญบาทพญาครุฑรุ่นนี้มีอานุภาพทั้งที่ก็เป็นเหรียญเงินธรรมดารุ่นหนึ่ง แต่บรรดาเหล่านายพรานท่องป่า คนสัญจรขับรถเดินทางกลางคืน รวมไปถึงคนเล่นของขลังเขาหากันนัก ว่ากันว่าป้องกันภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายได้ชะงัดนัก ผมไปถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะมา เขาบอกมาว่าเพราะเหรียญรุ่นนี้มีลักษณะของครุฑที่แตกต่างจากรุ่นอื่นครับ ลักษณะของขาของครุฑองค์นี้จัดอยู่ในท่าขาเหยียดตรง ซึ่งเป็นท่าที่ครุฑกำลังพุ่งโฉบลงมาเพื่อจัดการเหยื่อ ซึ่งมีให้เห็นแบบนี้เพียงไม่กี่รุ่น รุ่นที่เหมือนกันก็เป็นทรงเหลี่ยม แต่รุ่นนี้เป็นทรงกลมตามลักษณะที่ควรเป็น ปีพศ 25 เป็นเลขคู่ธาตุดิน 17 เป็นเลขคู่ธาตุไฟ เหรียญทรงกลมคอยรับธาตุลม การหลอมเหลวของนิกเกิลโลหะที่นำมาหล่อคือธาตุน้ำ